Bird Rock ที่บ้านที่ตายบ้านที่เกิดนะคะบ้านขุมสุวรรณนะคะอยู่ที่ทุ่งเต้าแล้วหน่อยให้คุณผู้ชมเขารู้ว่าตั้งแต่เด็กยันโตเป็นแบบไหนมั่ง
ชีวิตแม่เนี่ยทำสร้างละครได้เลยถ้ารายละเอียดเจาะหรือก็มันอย่างอีเยอะอันนี้เราพยายามว่ากระชับให้กระชับ
คุณแม่ตอนแรกเจอซาลีเกิดมาเปลี่ยนไป5ชื่อเปลี่ยนไป5ชื่อได้
กูเปลี่ยนกูเจ๊งเพื่อนโก้เงินไปเป็น10 ล้าน10 ล้านใกล้นัชชารีเนี่ย
ทาดา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้ายาโปทุกคนนะคะ Bird Rock ที่บ้านที่ตายบ้านที่เกิดนะคะของเราบ้านขุมสุวรรณนะคะอยู่ที่ทุ่งเต้าแต่ว่าหนุ่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้มีคุณแม่มาด้วยทาดา
ตาดาดาดา
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะคะพาชมบ้านเพราะว่าตอนนี้รีโนเวทไม่หมดถังลั่งเลยค่ะ
ผู้สนับสนุนหลักนะคะยังไม่ได้จ่ายงวดสุดท้ายนะคะมาทันเหตุการณ์ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านข้างในกันนะคะ
โอเคไปดูกันค่ะอ๋ออยู่กับพราวในช่อง PRAWFAR_KK นะคะลืมเปิดไป บ้านหลังนี้สร้างมาแบบ30 ปีแล้วนะคะ
ใช่
โครงนี่ก็คือยังเหมือนเดิมแต่ว่าเราแค่มาเปลี่ยนข้อฟอง
ปรับเปลี่ยน เป็นชีบ้าน
ตอนแรกข้อตั้งแค่ทำหลังคาบ้านเพราะว่าหลังคาบ้านมันรั่วเวลาฝนตก ทำไปทำมาลามไปงูลามไปงูเดี๋ยวห้องกับแค่ห้องครัวเพิ่มเข้ามา
พี่น้อง ฝ้ามันไม่ช่วยอะลูกฝ้ามันกระผมพ่นหลัวถึงมันเป็นรอย
ตอนแรกมีรูปไหมแบบเก่าอ่ะ
มีสิ
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูมันเหมือนเป็นฝ้าแบบว่ายกได้เลยพันนี้นะถึงน้ำมันก็รั่วออกมาตามรูนี่เหมือนยังมี
เดี๋ยวให้ดู
นี่เป็นพอเท้านะคะเป็นพอของแม่
นี่คือคุณพ่อ นั่งไหนเธอ
นี่น้ำตาซึมๆแล้วเลยเป็นผู้ชายอ่อนไหวใช่ไหม
ครอบครัวศิลปินจ้า
อ่อนไหวเหรอสาวก็สวยหลานสาวก็สวยมีบอเท้าล่อแล้ว
อะไรจัดส่งจัดเสื้อน่ะดูเลยแต่
เราได้ออเดอร์กับข้าวไว้แล้วเพราะว่าเราอยากทานฝีมือแบบว่า ดึกดำบรรพ์เนาะเดี๋ยวอะไร
Original ดั้งเดิม
ฝีมือแบบว่า original
ข่าวเลยแต่หม้อเติมเรืออยู่แถวนี้เราต้อง
อ้าว ไม่ทันได้กินทีอันนี้
นี่ทำนี่ก็เต็มหม้อเลยนะขายดีมากเลยค่ะนมจีนหมดไปกิโล3 โลหมดแล้วมึงคะ
หมดแล้วเหรอ
อ๋อแล้วถึงอันนี้มีต้มเกยอันนี้เราแกงนอเรียงนะคะกับหมูสามชั้นต้มข่าเกย
ต้มข่าไก่
มีใส่เครื่องในด้วยเน้นๆนี่คือคั่วหมูนะคะร่อยม้า
คั่วกลิ้งอะ
คั่วกลิ้งค่ะร่อยม้า
คั่วกลิ้งหมูสับ
นี่แกงส้มกระเลืออยู่แถวนี้แหละค่ะ ขายดีมาก
จริงๆจะตื่นมาทำ vlog แบบว่าแม่ทำอาหารตอนเช้าแต่ว่าตื่นสาย เขาก็ออกมาทำเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่กินอย่างเดียวเดี๋ยวมาชิมนี่ว่าอาหารรสมือแม่นั้นอร่อยมาก
ที่สุดในโลก <laughs> เข้าใจเลยนะ
ร่อยอย่างไรอ่ะเราเรียกหรือว่าก็ต่อมีห้าง
<laughs> คนกรุงเทพก็เรียกกันไม่เป็นบางทีเขาเรียกเนี่ยตาโตมีห้าแต่ถ้าบ้านเราแรงตายคือนอเรียง
แล้วหน่อยตั้งแต่แบบว่าเราพืชตั้งชื่อพราวฟ้าแล้วหน่อยให้คุณผู้ชมเขารู้ว่า ตั้งแต่เด็กยันโต เป็นแบบไหนมั่ง
ตอนนี้ทองเขาอะนอนอยู่บ้านตรงหลังนี้แหละแต่ว่านอนอยู่หน้าบ้านเป็นเตียงนอนเล่นน่ะซึ่งคืนนั้นน่ะเป็นคืนมีแต่เดือนมีแต่ดาวนอนแง่นมองดาวและไปใดมาดาว บนวันน่ะ เป็นไผ่ลินสีน้ำเงิน เต็มทางท้องฟ้าเลยว่ามันแจ้งพลื้อว่านอนแลด้วยความทุกข์ใจว่าพลื้อเอ๊ะมันถึงมาได้สวยพันนั้น ความน่ารักความสดใส ด้วยไผ่ลินสีน้ำเงินน่ะ ได้มาทางเพ พอออกมาจึงอ๋อ ส่วนพี่อดัมในตอนท้องนี่คือฟันว่าข้าวไปเหมือนป่าหิมพานต์อันนี้ต้องเป็นคุณเข้าเลยนะไปป่าต้น เมื่อว่ามีอะไรโดนจิตโดนใจว่าให้เราแง่นมองคือแบบเหมือนภูเขานั้นน่ะลิบๆเลยนะพระพุทธรูปพี่น้องเฮ้อฝั่งนี้เป็นองค์สีทองนางข้างหน้าห้าหันครับแบบนี้ซึ่งแม่อยู่ข้างหลังครับนางรถเครื่องจอดรถเครื่องทั้งแง่นมองขึ้นไปองค์สีดำมาเทมองแม่มาเนี่ย ดำนี่ผิวองค์นี้เป็นมันระยิบระยับเลยนะคือแม่นิชาวับตั้งแต่หัวจอดเท้าเลยวับลงเลยพอออกมานี่คือเดะ เดะเลยไม่มีไพร่พิษเลยป้านก็ตรงกลางคือเทมาเทไปก้องชื่อพี่อดัม
คุณแม่ตอนแรกชื่อซาลีเกิดมาเปลี่ยนไป5ชื่อเปลี่ยนไป5ชื่อได้ซารีชารีนัชชารีนิชารีนัทธารัตน์นฤมลกี่ชื่อนะกี่ชื่อ
นาลืมมน นาลืมมนนะไปไหนหรอ
ชื่อปัจจุบันนัทธารัตน์
หมอดูถ้าเปลี่ยนเชื้อมันจะรวยหม้อนี่อะไรเชื้อมาเลยจ้าเหลือเอาไว้ที่เอาไว้ไรไอตอนนั้น แม่วะไอ้นาฤมนนี่ฟังเลยมันก็เข้าถา นะก็เข้าถาอ้าวนาฤมนเปลี่ยนนาฤมนมากี่ปีแล้วว่ากูยังไม่เห็นมีไรดีขึ้นสักนิดนึง
<laughs> หม้อไหนนี่
<laughs> แม่ อีหม้อนี่เปลี่ยนตานัชชารีนะชื่อนี่ทำไรก็รุงรวย เปลี่ยนแล้วแม่ว่าตอนนั้นทำรับเบ้าก่อสร้างอยู่ กูไม่อยากพูดเลยอินัชชาลี ไรกูกันวะ <laughs> กูเปลี่ยนว่ากูเจ๊งเพื่อนโก้เงินไปเป็น10 ล้าน10 ล้านก็ไอ้นัชชาลีเนี่ย นี่รู้เท่าเราทำงานห้าตั้งเอาไปใช้แต่นี่แม่มันไอ้ก่อสร้างเนี่ย
เออไม่ได้จ่ายนี่ตังนี่ต้องส่งทางตัวเองเรียนต้องส่งแม่กัน ทำมาประมาณกี่อาชีพแล้ววะ
ก็ โอ้ยนายนักอาชีพ
เออรับอาชีพดิ
เดี๋ยวเอาตั้งแต่ขึ้นกรุงเทพพระมหานครมาเดี๋ยวถามความนะ
อืม
อายุ12นะออกจากสุราษฎร์ธานีนะคะไปโย
อืม
กรุงเทพแป๊บหนึ่งตอนนั้นโอ้ยชีวิตลำเค็ญ ไปเป็นถ้าพูดง่ายๆถ้าพูดได้รู้นี่กับแม่บ้าน แต่ถ้าพูดแบบชัดๆเลยก็คือคุณชายดีๆนี่เอง ห้องน้ำที่เขาให้เราใช้อาบน้ำอ่ะ มันตันถึงน้ำมันคั่งใช่ไหมพอมันคั่งปุ๊บเราก็อาบน้ำน้ำมันก็ท่วมมันก็เปียกแล้วเราก็ต้องยืนอยู่ในนั้นน่ะ
อืม
มันก็แฉอยู่อะเท้าเปื้อยหมดเลยอะ
อืม
จนแม่คิดห้าวิธีว่าทำพื้นดีว่าแต่ว่าจะคือแม่เป็นคนรักสะอาดอยู่เลยใช่ไหมก็ทำพื้นดีว่าที่ต้องไม่ต้องลงเป็นแช่น้ำพันนี้ทุกวันอะ
อืม
แม่ก็ห้าไอเนี้ย 9A อะที่เอามาต่อให้สูงอะเพื่อจะยื่นอาบน้ำบนนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะอันนั้นคือจำมาทุกวันนี้ชีวิตแม่เนี่ยทำสร้างละครได้เลยถ้ารายละเอียดเจาะหรือก็มันอย่างอีเยอะอันนี้เราพยายามว่ากระชับกระชับเซตจากกรุงเทพมหานครนะคะก็ไปเชียงใหม่ค่ะมีคนข้อไปแล้วฮอต
อืม ฮอตสาวฮอตคนพ่อ
เป็นเทต้องการของทุกคนพอเข้ามาเห็นปุ๊บ ข้อไปเลี้ยงเด็กทีนี้แล้วจึงกับบานสมัยนู้นที่อยู่เชียงใหม่เนี่ย เขาไม่ได้มีน้ำประปานะคะตักน้ำจากบ่อก็คือบ่ออยู่หน้าบ้านน่ะเติมในแท่งในห้องน้ำให้กับเจ้าของบ้านทุกวันให้เต็มเลยเพื่อที่ว่าเจ้าของบ้านกลับมาเนี่ยเขาจะได้มีน้ำอาบความที่รักเรียนแต่ตอนนั้นน่ะอยากเรียนมาเลยแต่ว่าไม่มีตังก็เลยนี่ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่ตอนข้างเย็นพอเขากลับมาเจ้าของบ้านก็ขับรถเครื่องเต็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 งไปส่งในเมือง
ยะเรียน นี่เจ้าของบ้านอย่างขับรถเครื่อง
ใช่ไปเรียนในเชียงใหม่ก็คือโรงเรียน พุทธิโสพลในเชียงใหม่จำได้ทุกวันนี้เวลาไปเชียงใหม่ทุกครั้งจะต้องขับรถแต่ต้องไปไหว้โรงเรียนทุกครั้งนั่นนะที่ให้วิชาความรู้
อืม อืม
ก็เรียนตรงนั้นจนจบม.1ถึงม.3พอจบม.3ก็เข้ามาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ส่งตัวเองเรียนแล้วแหละทีนี้
อืม
วัฒนไทยพายัพนะเรียนม.4เป็นพนักงานต้อนรับร้านอาหารตอนนั้นจำได้เลยช้างเพื่อ ไปเขาให้ใส่สบายแบบชุดไทยอะนะสวัสดีค่ะ เชิญนะคะ
ร้านอาหาร
ป่านนี้ ร้านอาหารบังเอิญเกิดมาด้วยผลสวรรค์เสียงดี นักร้องค่ะเป็นนักร้อง <laughs> ไม่ธรรมดาขยับเป็นนักร้องโรงแรมซึ่งข้างหลังมันเป็นล็อบบี้
นี่อย่างอยู่เชียงใหม่อยู่ไหมเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่นี่ยังอยู่เชียงใหม่อยู่ตรงเนโยกับตรงโรงแรมเชียงใหม่ผูกคำตรงข้ามกันเลยร้านอาหารน่ะแววว่าอันนี้ปะหน้าตาไม่ธรรมดา มันก็พอได้เนี่ยนะทำเพลงได้เนี่ยอาเทพได้เลยเนี่ยก็ว่าพนันน่ะ
อ่า
ไปกรุงเทพตาเอาไปก็ไปเลย เสร็จปุ๊บก็คือขยับขยายไปร้องเพลงเทปธนบุรีคาเฟ่ จำได้เลยเทตรงนั้นนะคือให้ทางเงินให้ทางอาชีพเทดีอาชีพนักร้องสมัยก่อนนี่คือเป็นงานที่ส่งเกียรติมาไปค่ายตัวได้เงินมานะไม่ใช่นะคะ
อ่ะ
ทุกคนเทสมัยก่อนนี่คือใช้ความสามารถล้วนๆเสียงคุณต้องดีหน้าตาคุณก็ต้องพอใช้ได้
เออนั่นแหละว่านี่ก็คิดว่าเวลาบอกใครว่าแม่ทำงานอาชีพร้องเพลงคาเฟ่เพิ่งเขาสายตาเปลี่ยน
การเทผู้ชายจะได้เมียเป็นนักร้องสักคนสมัยนั้นนะมดก็เป็นสิบสิบล้านอันนี้บอกได้เลยพูดได้เต็มปากเต็มคำเพราะฉะนั้น
เขาไว้เลยพอต้องซื้อมาลัยให้
สมัยก่อนเขาแขวนมาลัย
แขวนมาลัย
แขวนมาลัยนี่ไม่ใช่ทีบาทสองบาท
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยพอได้หรือไหม
อ๋อเหนื่อยอ่ะฮะอ่ะ Happy Birthday ก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ้าว
Happy birthday
Day to you อีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday to you
me.
To มามีนะคะ
ให้โชคดีสุขสีวันเกิ
น้องเพชรไปไหนนี่
ด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ แม่จะร้องน้องเปล่า ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้ความรักมากมีดาดดื่ม ทางสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดไป เป็นปีวันเกิดที่มีความสุขมากเพราะว่าลูกอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่ออยู่กับคนที่เรารักทุกๆคนนะคะอยู่กับน้อง มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มาหลายๆปีลูกหลานอยู่กันครบ มันเป็นปีที่รู้สึกว่า มันน่าจะเป็นปีที่แบบดีแล้วก็จะดีอย่างนี้ตลอดไปในทุกๆปีสิ่งที่อยากจะบอกคือรักลูกมากแล้วก็ขอบคุณลูกมากลูกทุกๆคนเป็นลูกที่ดีที่ประเสริฐสำหรับแม่มาก ขอให้รู้ว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกแม่มากทุกๆคนนะ
ค่ะ
รักลูกมาก
สุขสันต์วันเกิดแม่นิดนะคะอันนี้ชื่อแรกก่อนเข้าวงการ
<laughs>
ชอบไหมคะ
ชอบมากเลย
มีเค้ก
ชอบมากเลยปีนี้ได้เค้ก2 ก้อนเป็นคนที่แบบคือถ้าวันเกิดจะต้องมีเค้กอะขาดเค้กไม่ได้นะคะปกติไม่มีใครสั่งให้นี่สั่งเอง
ชื่อดั้งชื่อเดิม ปีนี้นี่ก็คือนี่นะไปหามาให้พี่ขวัญค่ะ
ร้านทำให้ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยไปสั่งปลุกคนทำให้ตั้งแต่เช้า
ใช่
วันนี้ทุกคนที่แม่รักอยู่กันพร้อมหน้า แม่ขอให้พรที่เป็นมงคลทุกประการกลับไปสู่ลูกของแม่ทุกๆคน คนที่หวังดีกับแม่คนที่รักแม่ ทุกคนจงมีความสุขและได้พบแต่ความดีและไม่มีความทุกข์ทุกคนตลอดไป ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันเกิด
นี่พ่อ
มีความสุขมากเลย
ให้พรยังให้พรรู้ดีให้พรยังให้เงินเลยมาดีมาดี
อยู่เย็นเป็นทุกข์
เยอะๆเป็นทุกข์นะ ร้องไห้ให้พรไปแล้วเมื่อเช้า
โอ้
อืม
สองตัว